สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับแคมเปญนะคะ สอนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะสำหรับแคมเปญนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่เอาง่ายๆคือเฮ้ยอยากจะเริ่มต้นสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันโล่งไปหมดเลยนะคะ แต่รู้แหละว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยคือมันเฮ้ยมันสำเร็จได้เร็ว มันเป็นช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เข้าโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่ทำธุรกิจแล้วจะไปได้รอดเนาะทุกคนเนาะ แต่ประเด็นคือเราไม่รู้อะไรเลย แล้วเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เพร์ลก็เลยได้ทำแคมเปญนี้ออกมานะคะ นั่นก็คือแคมเปญที่ในเรื่องของการสอนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นั่นเอง หรือว่าสอนสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ ซึ่งในแคมเปญนี้เนี่ยทุกคน เราเนี่ยอาจารย์เข้าใจว่าเราหลายๆคนเนี่ยคือบางทีเนี่ยนะคือมันมีวิชาเนี่ยนะมันมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เนี่ยหลากหลายมากเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มจับไปเรียนอะไรก่อนดี แล้วถ้าเกิดว่าไปเรียนอันนี้ปุ๊บ ไม่ได้เอามาใช้ก็เสียเงินเปล่าอีกนะ ไปเรียนอันนี้ปุ๊บอ้าวสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้จะเอามาได้ใช้จริงๆหรือเปล่าเนาะซึ่งในแคมเปญนี้ของเรานะคะ เอาง่ายๆก็คืออาจารย์เนี่ยเปิดเอาไว้ก็คือเปิดสอนฟรีเลย ทุกคนนึกออกปะเปิดสอนฟรี แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือมันเป็นอย่างนี้ทุกคน อาจารย์เนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่าโปรไฟล์เนี่ยประวัติเนี่ยเป็นมายังไงบ้างทำไมถึงสามารถที่จะเฮ้ยทำคอร์สมาสอนแล้วมันเชื่อถือได้ไหมว่ามันจะได้ผลจริง เรียนแล้วมันสามารถเอาไปใช้ได้จริงไหมนะคะ ก็คือเล่าก่อนอาจารย์เนี่ยเป็นสายธุรกิจนะทุกคนนะ เริ่มต้นอาจารย์เนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตอนอายุประมาณสิบแปดปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณช่วง ประมาณกะตัวเลขเป๊ะๆไม่ไม่เป๊ะมากนะทุกคนนะ แต่ว่าประมาณช่วงสิบแปดปีเนี่ยทำเครือข่ายนะคะ แล้วก็ประมาณยี่สิบสองเนี่ยนะถังแตกทุกคน <laughs> เหลือเงินติดตัว พอดีไปทำธุรกิจที่มันเหมือนกับเป็นธุรกิจเครือข่ายแล้วเราเนี่ยนะคะ ก็คือรวมทีมได้ระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยแล้วเราคือณตอนนั้นก็มีความโลภนะทุกคนเนาะก็อยากทำอะไรที่เอ้ยเราก็คิดว่าเราเก่งเราเจ๋งอะนะเราก็เลยไปทำอะไรที่มันเป็นต้นสายทุกคน ซึ่งมันยังไม่เข้าไทย แล้วสุดท้ายปุ๊บเนี่ยคือพอทำปุ๊บเนี่ยเราก็สต็อกของนะคือคือเวลาทำธุรกิจที่มันเป็นต้นสายอะทุกคน ที่มันยังไม่เข้าไทยอะคุณพอนึกภาพออกปะ ของอะมันจะต้องส่งมาจากเมืองนอกซึ่งมันใช้เวลาประมาณสามสิบวันเนาะทีนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้ทีมเราโตได้ไวเนาะเราก็เลยอะ พอเราเริ่มได้เงินปุ๊บเราก็เป็นไงสต็อกของมาให้ทีมก่อนเพื่อเป็นของหมุนเวียนนึกออกปะเหมือนเอาง่ายๆคือทีมฝั่งไทยเนี่ยมีการซื้อของปุ๊บนะคะเราก็เอาของของเราเนี่ยให้เขาก่อนเลยแล้วเราเนี่ยค่อยค่อยรอของจากต่างประเทศนึกออกไหมทุกคนแต่สุดท้ายปุ๊บเนี่ยสต็อกไปสต็อกมาทุกคนคือ กลายเป็นว่าทำไปทำมาเนี่ย คิดว่าธุรกิจเนี่ยจะเข้าไทยสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจเนี้ยกลับไม่เข้าไทย แล้วกลายเป็นว่าไอ้ของที่เราสต็อกทั้งหมดเนี่ยนะมันก็คือจมทุกคนมันจมเพราะว่ามันไม่มีใครทำแล้วอะเพราะว่า เพราะว่ามันคือมันไม่มีใครทำเพราะว่าธุรกิจมันไม่เข้าอะนึกออกไหมทุกคนคือมันมันไม่เข้าไทยทีนี้มันก็เลยไม่มีไม่ไม่มีใครที่ตัดสินใจให้ทำธุรกิจนี้ต่อแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยก็ก็เลยอ่ะถังแตกช่วงนั้นทุกคน ในช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีเนาะก็ด้วยความที่ข้อจำกัดเนี่ยบอกเลยว่านะใครก็ตามเนี่ยที่มีเงินทุนในการทำธุรกิจเนี่ยน้อยมากๆนั่นคือของขวัญของคุณเลยนะเพราะมันคือจุดที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเค้นเอาทรัพยากรที่ดีที่สุดในหัวของคุณเนี่ยออกมาได้ทุกคนณช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์เหลือเงินติดตัวแค่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะและไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะก็เลยอ่ะได้ทำการเขียนอีบุ๊กออกมาเล่มหนึ่งนะคะใช้วิชาที่ทำธุรกิจเครือข่ายสำเร็จมาได้แหละนะว่าฉันเล่น Facebook อย่างไรให้ได้ สองพัน บาทต่อวันนะตอนนั้นก็ขายอีบุ๊กเล่มนี้ทุกคนอ่ะขายไปขายมาทำเป็นระบบ Affiliate ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะก็คือขายเล่มละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบ่งให้ตัว Affiliate เนี่ยเล่มละหนึ่งร้อยบาท ขายไปขายมาทุกคน ต่อยอดไปต่อยอดมานะขายอีบุ๊กปุ๊บแล้วก็ต่อยอดไปซื้อโปรแกรมของต่างประเทศเนี่ยมาทำคลิปวิดีโอสอนแล้วก็มาขายในไทยแบบนี้นะต่อยอดไปต่อยอดมาเนี่ยนะจนกระทั่งเปิดโรงงานสกินแคร์เป็นของตัวเองได้เป็นเจ้าของโรงงานสกินแคร์นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนที่ชอบทำหลังบ้านนะทุกคนนะหลังบ้านคือเหมือนกับไม่ได้ออกหน้ากล้องอะไรแบบนี้นะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบอิสรภาพทุกคนคือถ้าเกิดว่าไปเที่ยวทะเลเนี่ยไปมาลดีฟไปอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ต้องโทรมาเลยคือปิดโทรศัพท์เพราะว่าจะอยู่กับทะเลทั้งวันทั้งคืนแม้แต่ตอนกลางคืนก็คือจะไปดำน้ำ นะทุกคนนะดังนั้นเนี่ยเราชอบชีวิตที่มันมีอิสระที่ไม่ต้องมานั่งติดตลอดเวลานึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ย ก็เลยรู้ว่าเป็นคนชอบทำหลังบ้านเนาะก็เลยเริ่มเซตระบบนะคะเป็นเป็นคนที่ทำระบบแล้วก็เซตระบบนะคะวางระบบ เกี่ยวกับเรื่องของระบบตัวแทนจำหน่ายนะคะเป็นหลังบ้านเป็นคนที่เหมือนกับให้คำปรึกษาต่างๆเหล่านี้ให้กับแบรนด์ต่างๆนะคะให้กับคนที่มีธุรกิจต่างๆเนาะซึ่งผลงานก็ มีเซตระบบนะคะให้กับธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะคะก็คือทำยอดนะก็คือห้าเดือนสามารถที่จะทำยอดขึ้นไปได้ถึงสามร้อยล้านบาทได้เนาะซึ่งใน part นี้เนี่ยอาจารย์ก็ไปเรียน กับคนระดับโลกเนี่ยมาหลายคนนะคะมาหลายคนแล้วก็ take course ตลอดเวลานะคะเพราะว่าการคิดว่าคือมีความเชื่อว่าเฮ้ยการสัมมนาหรือการเติมความรู้ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเอาง่ายๆทุกคนเราไปนั่งเรียนสามวันเนี่ยนะนั่งเรียนสามวันแปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มเนี่ยเอาง่ายๆทุกคนในสามวันนี้ขอแค่หนึ่ง key นะขอแค่หนึ่ง key ที่เราไม่รู้ ว่าเราไม่รู้อะไรอะแล้วอยู่ดีเราไปฟังปุ๊บแล้วเรารู้มันอะ แค่เรารู้ key key หนึ่งอะในสามวันอะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้แล้วเราก็สามารถทำบางอย่างที่มันแตกต่างไปจากเดิมและให้ผลลัพธ์ที่มันแตกต่างไปจากเดิมได้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนนึกภาพออกป่ะคือ วันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยที่ฉันไม่รวยอาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่เก่งหรือว่าฉันไม่ฉันไม่เก่งหรือว่าฉันไม่พยายามมากพอแต่ในความเป็นจริงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพยายามมากพอแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณไม่พยายามหรือคุณไม่เก่งแต่คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไรต่างหากนึกออกไหมยกตัวอย่างง่ายๆทุกคนถ้าวันนี้เนี่ยสามปีที่แล้วของเรานะคะเรายังไม่มีเงินเก็บ นะ แล้วสามปีสามปีที่แล้วของเราเนี่ยไม่มีเงินเก็บใช่ป่ะแล้วสามปีผ่านมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยังไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิมหรือมีแต่มีน้อยเป็นต้นนะคะแล้วคุณคิดว่า คุณทำสิ่งสิ่งเดิมเนี่ยที่คุณเคยทำมาก่อนสามปีนี้เนี่ยนะ แล้วมันให้ผลลัพธ์แบบเดิมถูกปะในปัจจุบันแล้วคุณคิดว่าคุณทำสิ่งเดิม ไปอีกสามปีข้างหน้าคุณคิดว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนนะเพราะอะไรทุกคนเพราะว่า ถ้าวันนี้เราทำ บางอย่างเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยผลลัพธ์มันก็ต้องเหมือนเดิมจริงป่ะ วันนี้เนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนผลลัพธ์เนี่ยคือการที่เราเนี่ยนะจะต้องรู้บางอย่างใหม่ๆแล้วก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันใหม่ๆขึ้นมาปุ๊บผลลัพธ์ที่ปลายทางมันก็จะเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าวันนี้เนี่ยให้เลือกระหว่างเงินในกระเป๋าเนี่ยเลยนะตอนนี้เนี่ยนะให้เลือกระหว่างเงินในกระเป๋าให้ให้เงินในกระเป๋ามันยื่นเงินมาเลยเนี่ยอ่ะสองข้างนะ ยื่นเงินมาให้อาจารย์เลยสิบล้านบาท กับอีกอันนึงคือ ให้ความรู้ อาจารย์เลือกความรู้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินสิบล้านบาทเนี่ยเอาจริงๆทุกคนเงินสิบล้านบาทเนี่ยอาจารย์ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ลงทุนผิดพลาดมาเยอะนะ อาจารย์ลงทุนผิดพลาดเนี่ยมากกว่ายี่สิบล้านนะทุกคน เพราะความไม่รู้เนี่ยแหละนึกออกไหมเพราะความคิดว่าเราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะ ลงทุนแล้วเราคิดว่าอันเนี้ยชัวร์แล้วแม่นแล้วมันใช่แล้วมันแน่ๆเลยแล้วเราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วแล้วเราก็ไม่เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่ม กลายเป็นว่าลงทุนปุ๊บหายวับไปกับตาทุกคน ยี่สิบล้านไม่ได้ไม่ได้เป็นการลงทุนแค่ตัวเดียวยี่สิบล้านนะทุกคนนะมันกระจายกันไปอสังหาบ้างเอ่ย เอ่อคริปโตบ้างเอ่ย Forex บ้างเอ่ยอื่นๆบ้างเอ่ยโดยที่เราอะ คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้เราดูให้มันแน่ปุ๊บแล้วเราใช้เงินทำงานกลายเป็นว่ามันไม่ชัวร์ทุกคน เงินยี่สิบล้านก็สามารถหายได้ในพริบตาเดียวสิบล้านบาทก็เช่นเดียวกันทุกคน วันนี้เรามีเงินแต่เราไม่มีความรู้เงินก้อนนี้ก็สามารถหายได้ในพริบตาเดียวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดวันนี้เรามีความรู้เนี่ยถึงแม้วันนี้เราไม่มีเงินในกระเป๋าแม้แต่บาทเดียวเลยความรู้เหล่านี้จะสามารถต่อยอดให้เรามีเงินเป็นหลักแสนหลักล้านสิบล้านถึงขั้นร้อยล้านหรือพันล้านได้ นี่คือสิ่งสำคัญและความรู้มันอยู่ติดตัวเราชั่วชีวิต เก็ตไหมทุกคนแต่เงินเนี่ยสามารถหมดเมื่อไหร่ก็ได้เราตัดสินใจพลาดครั้งเดียวคือหมดได้ โอเคไหมคะดังนั้นอาจารย์เลยเลือกความรู้มากกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้เนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยอยากจะเริ่มต้นนะแต่ไม่มีความรู้แล้วไม่รู้จะเรียนอะไรด้วยแล้วก็โอเคอาจจะไม่ได้มีงบประมาณในการเรียนมากมายขนาดนั้นด้วย ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้นะคะคอร์สคอร์สทั้งออนไลน์นะทั้งสัมมนาสดนะคือบินไปเรียนที่ต่างประเทศมาค่อนข้างเยอะเลยกับคนระดับโลกนะคะดังนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อมั่นว่าอาจารย์เนี่ยมีความรู้ทั้งเชิงวิชาการที่ไปเรียนมานะคะรวมทั้งภาคปฏิบัติในการทำธุรกิจจริงด้วย สำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำธุรกิจเนี่ยบนโลกออนไลน์ให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะให้คำแนะนำหรือว่าแบ่งปันเรื่องราวต่างๆเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆในการทำธุรกิจเนี่ยให้กับพวกเราให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องไปลองผิดเองคือสามารถลองถูกอย่างเดียวได้ ช่องทางลัดที่เร็วที่สุดเนี่ยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะทุกคนนะคือการที่เราเนี่ย เรียนลัด ไม่ต้องไปล้มเอง คือบางครั้งเนี่ยการเรียนบางทีเนี่ยการเรียนมันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำถูกไหมคะพอทำปุ๊บแล้วเราก็ทำบางอย่างผิดพลาดผิดพลาดปุ๊บเราก็เรียนรู้จากความล้มเหลวของเรา step ในการประสบความสำเร็จเนี่ยของคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้ว คือทำปุ๊บล้มเหลวล้มเหลวก็คือเรียนรู้แล้วไปต่อ นะทุกคนมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากจะไปได้เร็ว คือเราเนี่ยไม่ต้องไปล้มเราเรียนก่อนเลย เราเรียนปุ๊บแล้วเราทำให้มันไม่ต้องลองผิดลองถูกไปเลย แต่คำถามคือในระหว่างที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นการลองถูกทั้งหมดเลยไหมอาจารย์บอกเลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ทุกคน ยังไงก็ตามเราทำธุรกิจเนี่ยหรือเราทำการการทำธุรกิจเนี่ยหรือว่าเราจะต้องการประสบความสำเร็จบางอย่างในชีวิตเนี่ย เราจะต้องเจอความล้มเหลวอย่างแน่นอนทุกคน แต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่คนสำเร็จเนี่ยเขารู้กันก็คือคนสำเร็จทุกคนเนี่ยล้มเหลวมาก่อน ล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้น แต่เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นว่าความล้มเหลวนั้นเนี่ยมันให้ของขวัญอะไรกับเขา แล้วเขา เรียนรู้สิ่งสิ่งนี้แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองให้มันอยู่เหนือขึ้นไป แล้วเขาก็เดินต่อจนวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยในการเรียนเนี่ยนะคะ ไม่มีทางเลยที่คุณจะไม่ทำเรียนปุ๊บแล้วไปทำแล้วมันจะไม่ล้มเหลวแต่การันตีได้ว่าคุณจะเจอความล้มเหลวได้น้อยลงกว่าเดิมเยอะนะกว่าการที่คุณเนี่ยไม่เรียนเลยแล้วคุณทำทุกอย่างไปสเปะสปะเลย คุณจะจับทิศจับทางไม่ถูก แต่ถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้เนี่ยคุณจะไปได้เร็วในการทำธุรกิจหรือการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเริ่มต้นสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะ แต่ไม่รู้จะเรียนอะไรดีนะคะคุณสามารถมา joint venture กับอาจารย์ได้นะคะวันนี้อาจารย์มี coaching ให้นะในกลุ่มนะก็คือเอาง่ายๆคือ ปล่อยความรู้ทั้งหมดไม่มีกั๊กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดบนโลกออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆนะคะเทคนิคไอเดียทั้งวิชาการและทั้ง mindset นะคะ สอนให้ทั้งหมดเลยแล้วมีการอัปเดตตลอดเวลาเอาง่ายๆคือชั่วชีวิตของอาจารย์นี่แหละ จนกว่าจะเดสมอเร่นั่นแหละทุกคนนะดังนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ต่อเนื่องเลย โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวทุกคน แต่สิ่งที่เป็นเงื่อนไขของเราเนี่ยก็คือ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเอาความรู้ที่ได้จากนะคะจากคลับของอาจารย์เนี่ยไปทำการใช้ทำธุรกิจแล้วเนี่ยแล้วคุณมีรายได้เกิดขึ้น คุณมีกำไรสุทธิเท่าไหร่ อาจารย์พูดถึงกำไรสุทธินะไม่ใช่รายได้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะกำไรสุทธิหมายความว่ารายได้หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณเหลือกำไรเท่าไหร่ คุณแบ่งส่วนแบ่งให้อาจารย์เพียงแค่เล็กๆเท่านั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ แต่คุณจะสามารถเข้าเรียนรู้กับอาจารย์ได้ในคลับของอาจารย์เนี่ยตลอดชีพเลย ถ้าใครรู้สึกว่าแคมเปญนี้เนี่ยน่าสนใจ ถ้าใครรู้สึกว่าแคมเปญนี้เนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจที่ฉันเนี่ยอยากจะเริ่มต้นนะ แต่ฉันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคนที่คอยคอยให้คำแนะนำนะหรือว่าคอยให้ความรู้นะคะ คุณสามารถที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้กับอาจารย์ได้เข้ามาอยู่ในคลับของอาจารย์นะคะ แล้วก็เอาง่ายๆคือกำไรสุทธิของคุณเกิดขึ้นเท่าไหร่ คุณแค่แบ่งให้อาจารย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสำหรับคนที่สนใจนะคะ ที่จะเข้าร่วมตัวแคมเปญนี้นะคะ ก็คือให้สามารถแอดไปที่นะคะ Line โอ เอ at the rich online ได้นะคะ Line โอ เอ at the rich online หรือว่าเดี๋ยวจะทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ตรงในคลิปวิดีโอด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถคุณสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้าไปที่ Line โอ เอ at the rich online เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พิมพ์แจ้งแอดมินนะคะว่าต้องการนะคะเข้าร่วมแคมเปญสอนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะ โอเคไหมแล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยนะจะส่งเอกสารให้อ่านนะคะ ว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเค ดังนั้นสำหรับแคมเปญนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนแล้วพบกันในระบบค่ะ